สวัสดีครับ ผมชื่ออลันครับ วันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับพระเยซูนะครับ มีคนคิดว่าพระเยซูทำเป็นสำหรับคนคริสเตียน คิดว่าไม่มีสิทธิ์สวดมนต์พระเยซู เพราะว่าถือศาสนาพระพุทธนะ แต่ผมต้องการให้คุณรู้วันนี้ พระเยซูวันนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ท่านมาในโลกช่วยทุกคน ท่านรักทุกคน ตั้งคนถือศาสนาพระพุทธท่านคริสเตียนท่านมุสลิมท่านคนที่ไม่เชื่ออะไรท่านมาในโลกช่วยทุกคนครับหนังสือเล่มนี้คือพระ christ ธรรมคัมภีร์เป็นหนังสือ bible นะครับคัมภีร์และพูดเรื่องพระเจ้าพูดเรื่องพระเยซูพระเยซูมาทำไมก็คัมภีร์บอกว่าทุกคนมีบาปนะครับไม่มีใครที่ไม่มีบาปและทุกคนที่บาปต้องตายใช่ไหมครับตัวต้องตายใช่ไหมครับแต่วิญญาณต้องตายด้วยแต่พระเยซูมาในโลกให้เราชีวิตเพราะว่าพระเยซูตายแทนเราใช่ไหมแทนทุกคนไม่ใช่โดยเฉพาะสำหรับคริสเตียนแต่สำหรับทุกคนในโลกก็วันนี้ผมพูดให้คุณรู้ว่าคุณคุยคุณพูดกับพระเยซูได้เพราะว่าวันนี้ยังมีชีวิตอยู่ถ้าคุณถามผมต้องสวดมนต์ได้ยังไงไม่รู้ไม่มีอะไรให้รู้นะครับคุณคุยเป็นเหมือนเพื่อนใช่ไหมครับคุณคุยมีอะไรในใจคุณเพราะว่าพระเจ้ารักคุณใช่ไหมครับพระเยซูรักคุณและอยากช่วยคุณในทุกอย่างในชีวิตของคุณวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ